สับปะรดมันจะมีกรด
จะมีกรดเอ็น
หุย นี่หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่ นี่กรดอะมิโน
สุดยอด รู้ได้ไงเนี่ย
เฮ้ เฮ้ยาวเฮ้ยาว พี่นะใครเรียกนะเรียกลุงไม่คุยกันนะ
<laughs>
พี่พงษ์นะครับก็อยู่วนเกษตรก็คือเขาเรียกตอนพี่มาเรียนรู้ที่เขาฉกรรจ์เขาเรียกว่าการอบรม3ขอก็คือขั้นเข้มข้นพี่เป็นรุ่นที่15พี่พงษ์นะเรียกนะเรียกลุงไม่ได้
ครับผมก็พี่ป้อมนะครับ เรียนเกษตรอยู่กับอาจารย์ เปียกทางช่อง YouTube แล้วก็อาจารย์เกิก ถ้าพวกเราเคยดู YouTube กันบ้างอาจจะได้ดูดร.เกิกนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์พินิจ เราจะศึกษาอยู่ที่ศูนย์วนเกษตรสระแก้ว ส่วนวันนี้ที่มาก็จะมาพาพวกเราหัดทำดินใบไม้เพื่อไปใช้ดินเอง ลองไปใช้กับที่บ้านดูจริงๆมีความตั้งใจที่อยากจะพาเด็กๆทำกองใบไม้อันนี้อยู่แล้วซึ่งเป็นสูตรของทางวนเกษตรเรา
ก็จริงๆแล้วอ่ะที่เราทำดินกันอ่ะก็คือ ถ้าเราจะทำการเกษตรเราต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานก็คือเราทำดินเนี่ย ถ้าดินเราดีเราไปปลูกอะไรก็งามมันก็ดี อย่างทุกวันเนี้ยแถวบ้านเราเขาจะใช้
ครับ
ปุ๋ยเคมีค่อนข้างเยอะถูกไหม หลายบ้านก็ ร้านขายปุ๋ยแถวนี้ มีเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถลดต้นทุนมันได้การทำดินก็ไม่ได้เรื่องยากมันคือเรื่องง่ายๆที่เดี๋ยวเราทำกันได้ วัสดุที่ใช้มันก็มีไม่ได้เยอะอย่างพวกปุ๋ยคอกใครรู้จักปุ๋ยคอกรู้จักปุ๋ยคอกกันไหม เงียบเงียบก็คือเดี๋ยวเราจะเริ่มทำแต่ว่าเวลาที่เราทำมันจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่มันอันตรายเด็กๆระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าพวกจอบพวกคลาดมันมีอันตรายดูกันดีๆ
ตอนนี้ก็มาเลยครับ หยิบอุปกรณ์
เด็กๆทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ เด็กๆรู้ไหมดินเกิดจากอะไรครับ you know มีใครอยู่ไหมเอ่ยฮิว
<laughs>
มีไหม ดินเกิดจากอะไรครับ ใบไม้
ไม่
เกิดจากซากพืชซากสัตว์ใช่ไหมครับ
เวลาครูสอนว่าอะไรมันทับถมกันมาเป็นล้านล้านปี
เคยอยู่ถึงไหม
<laughs> มีใครอยู่ถึงล้านปีไหม
ทีนี้ถ้าเราจะทำดิน ใบไม้อย่างเงี้ยปกติอยู่บ้านเราทำยังไงกับมันเผาทิ้ง
เผา
เผา ใส่โคนต้นไม้ มันดูมีค่าไหม มีค่าใช่ไหม เอาไปขาย มีเอาไปขายด้วยเหรอ
ขายใคร
จริงๆแล้วอ่ะเวลามันกองอยู่ในโรงเรียนหรืออยู่ตามบ้านเราส่วนมากแล้วก็ทิ้งมั่งเอาไปใส่โคนต้นไม้มั่งเนาะมันดูไม่มีค่าอะไรเลย มีค่าก็มีค่าน้อยแต่วันเนี้ย เดี๋ยวเราจะสร้างมูลค่าให้มันเพิ่มขึ้น จริงๆแล้ววัสดุที่เราใช้อ่ะมีแค่ไม่กี่อย่างเอง หนึ่งก็คือพวกใบไม้หญ้าอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยมันคืออินทรีย์วัตถุ อะไรที่มันย่อยสลายตามธรรมชาติได้พวกเนี้ยครับ
ครับ
หนึ่งละ สอง เราจะทำให้มันเปื่อยมันมีกระบวนการการย่อย มันจะต้องใช้ปุ๋ยคอกด้วย อย่างที่สองปุ๋ยคอกเนาะ อย่างที่สาม เราก็จะมีจุลินทรีย์ในธรรมชาติมันมีอยู่แล้วไอตัวที่มันย่อยใบไม้ให้มันละเอียด แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือยูเรียมันจะ พูดภาษาชาวบ้านมันก็คือจะช่วยกันย่อยใบไม้ พร้อมกับความชื้นเชื่อไหมว่าพวกพี่ที่อยู่กันที่เขาฉกรรจ์เนี่ยกองใบไม้กองหนึ่งอ่ะ พวกพี่ทำได้กองละ10,000 บาท
ครับ แต่ถ้า ครับผม
ประมาณเนี่ยประมาณทั้งหมดเนี่ยได้10,000 บาท
ถ้ารวมนี้น่าจะเกิน
ถ้ารวมนี่เกินด้วยซ้ำ
ครับ
อันดับแรกเด็กผู้ชายตัวใหญ่ๆ
มาเอาขี้วัวเทใส่กองใบไม้
ขี้วัวมาเทเลย
เทเลยครับ
เทเลยครับ
เทเลยครับผม
เทให้มันทั่วๆ
ทำแบบนี้ เราก็วางนี่แล้วก็ลากถอยหลังมาก็ได้ฮะ
นี่ดูเสื้อเขียวดิ
เราเทเป็นกองได้แล้วคาดมาเกี่ย สงสัยไหมครับทำไมเราต้องใส่ขี้วัว
ให้มันเหม็นให้มันเหม็น
ย่อยมีส่วนถูกครับ
ไหนใครบอกว่าให้มันเหม็น
ใครบอกให้เหม็นเมื่อกี้
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรชื่ออะไร
<laughs> ไหนลองดมที่เหม็นไหม <laughs> ทีนี้พี่บอก ในใบไม้ครับเขามีธาตุอาหารตัวเองของเขาอยู่แล้ว แต่มันน้อย ที่เราเติม ขี้ปุ๋ยคอกต่างๆจะเป็นขี้วัวขี้หมูหรือขี้ไก่ครับเป็นการเติมธาตุอาหารเข้าไปในตอนขณะที่เป็นดินเขาจะมีธาตุอาหารเยอะขึ้นใบไม้แต่ละใบมีธาตุอาหารไม่เหมือนกันหรอกครับ
เอาเทรวมเลยนะ เทนี่เลย
มันก็จะต่างกันไป ถ้ามีใบเดียวก็มีธาตุอาหารน้อยแต่ทีนี้หลายชนิดมารวมกันก็จะมีธาตุอาหารมากขึ้น ส่วนย่อยอะครับ เราก็จะใส่จุลินทรีย์ ถ้าปล่อยให้มันย่อยเองตามธรรมชาติอะครับมันจะใช้เวลานาน
เทเลย
อาจจะเป็น6 เดือนหรือปีหนึ่ง เพราะว่าเขามีจุลินทรีย์ธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเติมจุลินทรีย์เสริมเข้าไปเนี่ย จากสมมติธรรมชาติเขามีอยู่1,000 ตัว เราเติมเข้าไปอีกสักล้านตัวเนี่ยมันก็มีกระบวนการย่อยที่เร็วขึ้น
นู่น อันนี้ก็คือส่วนผสมหนึ่งส่วนผสมแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมอย่างน้ำ ใครเคยดู YouTube มั่งอ่ะใครเคยเล่น YouTube มั่ง
เคยดู YouTube มั้งไหมครับ
เคยดูช่องคนรักป่าไหม
โอ้
โอ
กลับ้แล้ว <laughs>
ตาย ทีนี้ที่เราจะใส่เพิ่มนะครับก็จะเป็นจุลินทรีย์ก็เรามีจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่เราเตรียมมาแล้ว
ครับ ทำไมถึงใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ
จุลินทรีย์หน่อกล้วยมันบ้านใครมีกล้วยบ้างบ้านใครมีกล้วย ต้นกล้วย มีหน่อกล้วยไหม มี
มันหาง่าย
มันหาง่ายคือถ้าเราจะใช้จุลินทรีย์สำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้
ครับ
แต่ทีนี้อย่างของ พัฒนาที่ดินของที่จังหวัดจันทบุรีอยู่ตรงไหนเอ่ย ไม่รู้ เพราะฉะนั้นไอเนี่ยขอได้ถ้าเราเข้าเมืองแล้วก็รู้จักกับพัฒนาที่ดิน
เขาแจกฟรีนะครับ
เขาแจกฟรี แต่ทีนี้อย่างหน่อกล้วยทุกบ้านที่ไหนก็มีเนาะมันก็ให้จุลินทรีย์เหมือนกันอาจจะไม่มากเท่ากับ ไอตัวนี้แต่ว่าเราสามารถผลิตเองได้
โอเค
โอเคคราวนี้เราก็จะคือของที่มันเป็นน้ำเนี่ยเราสามารถใส่ไปพร้อมๆกันได้เลย
อันนี้จะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ
ชิมไหมชิมไหม
น้ำหมักพวกนี้สังเกตบางทีถ้าเขาทำกันนะครับมันจะเหม็นแต่ถ้าเราทำ ถูกต้องอ่ะมันจะไม่เหม็นครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง
ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นยูเรียน้ำ ปลาร้า
<laughs> ยูเรียน้ำอันนี้เราทำจากอะไรครับ
ยูเรียน้ำก็จะทำจาก สับปะรด กับถั่วเหลือง ชาไทย ใช่ อันทีนี้ขอตัวแทนขอตัวแทนใครอยากช่วยใครอยากช่วย ผู้หญิงก็ได้
มาช่วยรดน้ำหน่อยครับรดใส่นี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว รถ
รดให้ทั่วเลยครับ อ่ะ
เหมือนกาแฟไหมเหมือนกาแฟไหม
หนักไหม
เออ ทีเนี้ยเราจะเอาจอบเนี่ย คลุก
อ่ะดูพี่
ตักขึ้นไปให้มันเป็นเหมือนแปลงผัก
ฉีดน้ำเพิ่มอ่ะน้ำไม่พอ
เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังก็ได้ แต่ที่สำคัญนะครับเดี๋ยว มันจะต้องมีการรักษาความชื้นถ้ามันแห้งเดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำ โกยขึ้นโกยขึ้นโกยขึ้นเหมือนพี่ป้อมกับน้าเอิร์ก ระวังระวังนะครับระวังกันนะ
เรามีถ้วยเรามีจอบ ทำไงวะ ทำไปได้
เนี่ยไม่มาช่วยเพื่อนเลยเนี่ย
หลวงพี่ไปหลวงพี่
หลวงพี่หลวงพี่ มา
กวาดงัดขึ้นอย่างพี่อ่ะ
ลองทำดู กระบวนการมันยังไม่เสร็จนะเพราะว่าในแต่ละ1สัก7 ถึง 10 วันอย่างเงี้ยเราก็จะมาพลิกกลับกองมันอีกทีนึง อย่างกลับกองก็คือไม่ได้ รู้จักปีนไหม รู้จักปีนเนาะครูรู้จักเด็กไม่รู้จัก ครูมาจากไหนครับ บุรีรัมย์หมอรู้จักปีนเด็กไม่รู้จักเลย คือถ้าเราจะกลับกองก็คือเรา ให้อากาศ ที่เวลากระบวนการการหมักข้างในมันจะเป็นแก๊ส
ครับ
เราแค่ถ่ายเทอากาศตรงนั้นออกมาออกซิเจนมันก็จะเข้าไปจุลินทรีย์ก็จะเริ่มทำงานได้ใหม่
คือเรากลับเพื่อที่เรากลับกองเพราะว่าจุลินทรีย์ตัวนี้มันเป็นจุลินทรีย์ที่ต้องการออกซิเจน พอเรากลับกองเอาแก๊ส ที่เป็นความร้อนออกไปนะครับ ตัวออกซิเจนเติมเข้ามาจุลินทรีย์ก็ขยายเจริญเติบโตแล้วก็ทำหน้าที่ย่อยต่อไปครับ ส่วนกองใบไม้ตรงนี้ เด็กๆจะมองว่ามันเป็นเงินได้ยังไง มันต่างจากกองดินที่ขาย6ถุงร้อยยังไง
มันจะมีกระบวนการการทำถ้าใครสนใจก็ เดี๋ยวบอกพี่ก็ได้บอกผอ.ก็ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเราทำสำเร็จแล้วเราลองไปใช้ ลองไปปลูกต้นไม้ดูพี่อยากให้ทุกคนน่ะลองปลูกต้นไม้เพราะว่าบ้านเราอ่ะ มันเป็นชีวิตเกษตรอยู่แล้ว เอาไปใช้ไปลองใช้ดู มันดีแล้วก็ทำใช้มันเหลือ เราก็ทำเพื่อจำหน่ายต้นเรามีต้นไม้งามๆยังไงก็ขายได้สร้างรายได้แล้วก็แม้แต่เราเรียนก็มีใช้เวลาแป๊บเดียวสามารถหารายได้ได้ แล้ว ถ้ามันมีเยอะๆอยากจะขาย ติดต่อมา พี่
คือตอนนี้ครับ ดินที่พวกพี่ทำอ่ะ มันไม่พอขายทั่วประเทศ พี่ก็เปิดร้านเพิ่มเจ้าของช่อง YouTube ก็ขายคนในเมืองที่อยู่คอนโดอยู่บ้านจัดสรรคนที่มีกำลังซื้อแต่เราไม่มีของจะขายเขา
ใช่
ทีนี้ใครที่อยากมีรายได้พิเศษ
ใช่ ก็
ก็ มาลองคุยกับผอ.ดูนะครับ ว่าใครสนใจมาทำตรงนี้ ระยะเวลา2 เดือนกว่าเขาจะเป็น แต่ถามว่าเงินที่ได้ครับ ผมถือว่ามากนะ
ใช่
ถ้าสำหรับเด็กครับถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับที่จะเป็นรายได้พิเศษได้
ใช่
เป็นค่าขนมแล้วก็สามารถเอาดินนี้กลับไปให้พ่อแม่ลองใช้ที่บ้านได้
ใช่ ก็คือไม่ได้อยากให้มองถึงว่าเราจะทำเพื่อหวังเงิน
ไม่อยากให้มองขาย
เวลาเราทำเราหวังว่าเราจะได้ดินก่อนเราตั้งใจทำให้มันได้ดินแต่ส่วนที่เหลือหลังจากนั้นน่ะมันสามารถ
ครับ
เป็นทุนการศึกษาของเราได้เพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่อย่างเงี้ยได้
อันนี้คือยังไม่จบส่วนผสมอีกนะครับเดี๋ยวพอเสร็จเป็นดินจะมีส่วนผสมที่เป็นสูตรของพวกเราเพิ่มอีกประมาณสัก 3-4 ชนิดที่ต้องเติม
ปรุงให้มันเข้มข้น
ธาตุอาหารรองธาตุอาหารหลักเข้าไป มันถึงแพงกว่าดินที่อื่นดินที่อื่นขายกัน6ถุงร้อย7ถุงร้อยเราขายถุงละ150ทำไมเขากลับมาซื้อซ้ำ
ใช่ มีใครสงสัยไหมครับมีใครสงสัยไหม สงสัยว่าพี่พูดอะไรกันนักหนา <laughs> นี่เหรอ
ธรรมชาติให้มาพวกเราต้องรักษา คนรักป่า คนรักป่า
เอาสับปะรดเนี่ยสับให้ละเอียด
อันนี้ออกมาเลย
อีกกลุ่มนึงอีกฝั่งนึงเดี๋ยวจะตำถั่วเหลือง
ทีละอย่างตามถั่วเหลือง ตาม
หนูอยากตามหนูขอตาม
มา
ได้ค่ะ เอาเลย
หลบพี่หน่อยครับ
ระวังนะระวังนะทางนี้ระวังนะ ไม่ต้องเอาเปลือกก็คือสับทั้งหมดเลย
สับ
ครับ เดี๋ยวทำให้ดู
อยากกินอ่ะ
ตามพอละดาบๆนี้เดี๋ยวก็อีกหน่อยก็ใช้ได้ละ
เนี่ย แล้วค่อยสับ
ได้ครับ
มีดมันคมนะระวังนะ สัก3 ลูก 4 ลูกเนี่ยถั่วเหลือง1 กิโล มีเครื่องปั่นอยู่บ้านแล้วปั่นก็ได้
ครับหรือใครจะเคี้ยวก็ได้นะ
เดี๋ยวเราก็ขาย
มันก็จะได้ เดี๋ยวไปเอ็มไปเอ็มสับไปเลยสับเหมือนสับหมูอ่ะ
ดูนี่นะผู้หญิงเขาทำจะเสร็จแล้วเนี่ย
ผมเพิ่งทำครับ
เนี่ย ฮะ ระวังนะใครไม่ถือมีดถอยออกมานะอย่าเอามือไว้ที่โต๊ะไม่เอา ระวังมือหลวงพี่นะ ยูเรียมันก็คือ ธาตุอาหารตัวหนึ่ง หรือว่าถ้า ภาษาราชการเขาเรียกไนโตรเจน รู้จักไหม ไนโตรเจนก็คือเอาไปใส่ต้นไม้เร่งใบเร่ง การเจริญเติบโต ของพืช
แล้วมันก็จะแข็ง
คือพืชนะครับส่วนใหญ่จะต้องการธาตุอาหารไนโตรเจนสูง ส่วนพวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็คือต้องการเหมือนกัน
ในกระบวนการเราจะใช้สับปะรดกับถั่วเหลืองสับปะรดมันจะมีกรด หุย
จะมีกรด N
นี่หลวงพี่หลวงพี่หลวงพี่นี่กรดอะมิโน
สุดยอด รู้ได้ไงเนี่ย
มั่วปะเนี่ยมีกฎอะไรนะ
มัวเปล่า จริงๆแล้วครับสับปะรดจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่ง ที่มี กรดสามารถไปย่อยโปรตีนของถั่วได้ มันก็จะทำปฏิกิริยากัน
โอ้ยมันจะไม่ให้ยืนเบียด
เอาเป็นว่าหลักๆกันเลยก็คือง่ายๆเอาสับปะรดเนี่ยมาย่อยโปรตีนในถั่วถั่วมีโปรตีนใช่ไหมจำได้ไหม
ครับ จะเป็นถั่วอะไรก็ได้นะครับถั่วเขียวถั่วลิสงถั่วอะไรได้หมดที่มีโปรตีน
เรียนตอนอยู่ปออะไร ถั่วงอกถั่วงอก
<laughs>
โดนเด็กเล่นแล้ว ก็ในเอาเป็นว่าถั่วเมล็ดแห้งแล้วกันถั่วงอกมันไม่แห้งแล้วเนาะ ไปตากแดด
<laughs>
<laughs> เอาเกินดีกว่า
ถั่วลิสง
ครับผม
เหมือนจะมีเรื่องอ่ะ
ก็ ส่วนผสมเราได้แล้วมีสับปะรดกับถั่วเหลือง อีกส่วนผสมหนึ่งคือ
กากน้ำตาล
กากน้ำตาล ใช้เลย
รู้ไหมที่ใส่น้ำกากน้ำตาลเพราะ ไม่รู้กากน้ำตาลที่ใส่เพราะกากน้ำตาลคืออาหารของจุลินทรีย์
โอ้น้ำมันเครื่อง
อุ้ยน้ำดำตาเสือดาว
กากน้ำตาล มันเป็นอาหารของจุลินทรีย์
ทิศหาไม้คนหน่อย
แต่ทีนี้เรายังไม่มีจุลินทรีย์
เรายังไม่มีจุลินทรีย์เลย
เราได้จุลินทรีย์มาจากน้ำซาวข้าว
น้ำซาวข้าวทำไมถึงเอาน้ำซาวข้าว เพราะเรากินข้าวทุกวันอยู่แล้ว
เพราะ
ข้าวมีประโยชน์
ใช่จุลินทรีย์ธรรมชาติมาจากน้ำซาวข้าวกับน้ำมะพร้าวทีนี้เราไปเก็บมะพร้าวมันก็ได้แต่มันเหนื่อยแต่ซาวข้าวเนี่ยเรากินข้าวใช้ทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ เดี๋ยว
เขียนไปเลย
จ้าเซ
ไอจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี้ยเราจะเก็บไว้ไม่ได้นะครับเขาจะบูด
ซาวเสร็จแล้วใช้เลยเหรอครับ
ควรจะใช้วันนั้นนะครับ
ใช้วันเดียวกันกับวันที่ซาวข้าว
คือถ้าทิ้งไว้แล้วมันบูดไง
ทิ้งไว้จุลินทรีย์มันจะบูดตายได้
แล้วใส่น้ำมาให้คนได้พอประมาณ
แรงเลยอะ
ให้คนได้ง่ายคนง่ายไหม
หอมน้ำตาลแสดงว่าคนไม่รับ
ลองคนดูลองคนดู
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แบบเนี้ย อันเนี้ยเราจะหมักไว้แบบเนี้ยสัก2 อาทิตย์ แล้วก็เอามาใช้ เวลาเราทำเนาะก็ง่ายๆเอาสับปะรดสัก 3-4 ลูกเหมือนเมื่อกี้ ถั่วเหลืองสัก1 กิโล กากน้ำตาลพอประมาณที่พี่ใส่เมื่อกี้กะเอาในชีวิตจริงเราไม่ได้มีสัดส่วนตายตัวแล้วก็น้ำซาวข้าวใส่ให้มันคนง่ายๆเนาะ อย่างเงี้ยเราก็สามารถได้ยูเรีย มาใช้โดยที่ ไม่มีสารตกค้างไม่เป็นสารอันตราย
แค่กินก็อันตรายแล้วครับ
อันนี้ก็เก็บไว้สัก2 อาทิตย์ก็มาใช้งานได้แล้วนะครับ
ใช่แต่ว่าหา ฝามาปิด
หาฝามาปิดหน่อยกันขี้ผงขี้ฝุ่นใบไม้ลงไป
แล้ว ใช่
กันกลิ่นด้วยครับ
มาโรงเรียนทุกวันแล้วก็มาคนกันทุกวันทุกวันมันจะเป็นเร็วขึ้น
2 วันมาคนทีก็ได้อะไรเงี้ยครับ
คนกี่เดือนครับ
ข้าไว้ตรง
จริงๆ2 อาทิตย์ก็ใช้ได้แล้วครับ อันนี้เราสามารถเก็บไว้ได้นาน
ใช่
2 ปี
เป็นปีก็ได้ครับ
10 ปีก็ได้
ถึงตายเลยก็ได้ครับ
จะอยู่อีกกี่ปี ดูแล้วไม่น่านาน
ใครเหรอครับ
เนี่ยหลวงพี่เนี่ยเปรี้ยวเหลือเกิน
กินตัว
กินตัว จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็คือในหน่อกล้วยมันมีทั้งสารฝาดแล้วก็มีจุลินทรีย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มอาหารของจุลินทรีย์เมื่อกี้พี่ใส่อะไรนะ กากน้ำตาลเก่งมาก ที่เราโรงงานน้ำตาล
จากโรงงานน้ำตาลนะครับอันเนี้ย
เขาทำน้ำตาลที่ดีๆให้เรากินอันนี้มันเหลือเศษเหลือกากที่มันหยุดก้นกระทะ
ครับ
มันเน่า เสียของเสีย
โอ้ ซีอิ๊วดำ
ไอตัวเนี้ยเราทำสัก1 อาทิตย์มันจะใช้ได้แต่ไม่ควรเก็บไว้เกิน1 เดือน
กินแล้วมี
เราทำรีบใช้ให้หมดเพราะว่า เราต้องการจุลินทรีย์ถ้าทิ้งไว้นานๆจุลินทรีย์มันจะตายไปเรื่อยๆ
มันจะยิ่งลดน้อยลงแล้วก็ตายไปเรื่อย
เราต้องรีบ
อันเนี้ยเก็บได้1 เดือนแต่นั้นน่ะเก็บเป็นปีได้
ปลีกล้วย
อันนั้นยิ่งเก็บนานยิ่งดี
อันนี้ยิ่งเก็บ
หนอนขึ้นเนื่องจากไอ้ กากน้ำตาลไม่พออาหารจุลินทรีย์ไม่พอมันเลยเกิดหนอนขึ้น ทีนี้ก็คนเหมือนเดิมเอา มนุษย์ คนยากไหมมันหนืดไหม
ยากอยู่ครับ
ยากเหรอเติมน้ำอีกหน่อยนึง ที่พี่พา มาทำวันนี้น้องข้าวรู้สึกยังไงครับที่มาพาทำดินใบไม้ ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยทำยูเรีย
สนุกค่ะแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับแบบ เอานำกลับไปรีไซเคิลค่ะใช้ใหม่ได้
คิดว่าจะนำไปใช้กับที่บ้านไหมครับ
ได้ค่ะเพราะว่าบ้านหนูก็ทำสวน
<laughs> เคยทำไหมครับแบบนี้
ไม่เคยค่ะ
อ๋อยากไหมครับวันนี้มาพาน
ไม่ค่อยยากเลยค่ะ
ที่บ้านทำสวนอะไรเอ่ย
ก็ปลูกลำไยค่ะแล้วก็ปลูกทุเรียน
ไปช่วยแม่บ้านปกติ
ในสวนยางค่ะป้าหนูก็ไปช่วย แต่ช่วงนี้แบบขายไม่ดี
ขายไม่ดี เพราะอะไรขายไม่ดี
ตั้งแต่โควิดอะค่ะ
ตั้งแต่โควิด จริงๆแล้วลำไยขายไม่ดีตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วป่ะ
ใช่ส่วนมากจะขายแบบทุเรียนขายดีสุดแล้วอะ
แต่ก่อนที่ช่วงโควิดมาทีแรกเขาก็บอกไม่รับซื้อใช่ป่ะล่ะ หวั่นใจไหมตอนนั้น
ไม่รู้ค่ะยายหนูก็แบบเครียดๆอะค่ะ
อ๋อยายเครียด
ครูบอกว่าเอามาทำปุ๋ยทำดินอะไรนั่นแหละค่ะ
ตอนแรกงงไหม ไม่เกี่ยวกับเราเลยป่ะ
แล้วก็สนุกค่ะอยากทำ
อ๋อ
คิดว่าพอพวกพี่ๆไม่อยู่พาเพื่อนๆทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะเพราะว่าผอ.เขาก็แบบว่าทำแบบชมรมแบบทำให้อยู่แล้ว
จริงๆแล้วที่มาวันนี้ เพราะว่าผอ.เขาต้องการให้พวกเราอะ ช่วยเหลือที่บ้านมีรายได้เสริมครับ
แบบช่วงโควิดมันก็ไม่มีรายได้
อยากทำไหมครับตรงนี้
อยากทำค่ะ
โอเค
ก็เดี๋ยว
ทีนี้เดี๋ยว
มารอดูเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ผ่านไปผ่านมาพี่ก็ดู ชื่อเล่นชื่อ
ไผ่ครับต้นครับ ต้นไผ่
ไผ่ต้นหรือต้นไผ่
ต้นไผ่
ต้นไผ่ โอเควันนี้เป็นไงมั่งเราได้ช่วยอะไรมั่งวันนี้
ได้ช่วยทำกิจกรรมครับ
มีอะไรมั่งเมื่อกี้ที่พวกพี่พาทำไป
มีวิธีการ ทำดินครับ
ทำดินเนาะแล้วก็
แล้วก็ส่วนผสมในการทำน้ำหมักครับ
อ๋อน้ำหมักเมื่อกี้เราช่วยทำอะไรมั่งสับ
สับครับ
อ๋อ
สับแล้วช่วยผล
ชอบไหมครับ
สนุกครับ
สนุกทำง่ายไหมน้ำหมักจริงๆแล้วทำง่ายไหม
ทำง่ายครับ
ทำง่าย
แต่ของหาไม่ง่ายครับ
เข้าหาไม่ง่ายอะไรแถวนี้หาไม่ง่ายมั่ง
ใบไม้ครับ
ใบไม้หาไม่ง่าย
มีทั่วเลยอ่ะ
เนี่ยใบไม้จริงๆใบไม้มันหล่นเต็มไปหมดเลยนะ
ตามวัดตามโรงเรียนก็
แต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้ที่มาวันเนี้ยคือ ถ้าเราทำแบบนี้แล้วลดสารเคมีให้ในชุมชนได้คิดว่าดีไหม
ดีครับ
แล้วทุกวันนี้แถวบ้านเราเขาใช้สารเคมีกันเยอะไหม
เยอะมากครับ
เยอะมาก แล้วเคยเห็น เขาสารเคมีที่เราเห็นเป็นพวกไหนมั่ง
จะเป็นพวกปุ๋ยเคมีครับ
ยาฆ่าหญ้าไหม
มียาฆ่าแมลงด้วยครับ
ใช่แล้วเห็นคนฉีดดูเขาฉีดแล้วเรารู้สึกมันน่ากลัวไหม
มันก็ทำให้สารพิษตกค้างกับเราครับ แล้วก็ตกค้างกับผลไม้พืชผักครับ
แล้วเคยมีปัญหาบ้านเราทำลำไยปะ
แล้วบ้านผมทำ
ทำลำไยแล้วเวลาที่
ลำไยครับ
เราที่บ้านหรือว่า เพื่อนบ้านเราใช้สารเคมีเยอะมันมีปัญหาเวลาที่เราเอาไปขายไหม
มันก็จะส่งผลต่อพวกกินครับถ้าเกิดไม่ได้ล้างพืชผักที่ดีครับ
ตัวโหคนกินใช่ไหม ใช่เพราะว่า
มันก็ส่งผล
เวลาที่เราทำลำไยเนาะเราส่งจีนเนี่ย ไม่ว่าทุเรียนมังคุดลำไยคนจีนที่เราส่งไปเนี่ยส่วนมากเขาจะดูแค่หน้าตาเนาะ ของให้มันสวยมังคุดผิวต้องใสไม่เป็นกระทุเรียนต้องลูกใหญ่สีทอง ไอ้พวกเนี้ยซึ่ง จริงๆแล้วมันไม่มีผลต่อรสชาติเลยใช่ไหม
ครับ
ซึ่ง เขาเอาอย่างนี้ดีกว่า ที่บ้านเราทำลำไย เรากินลำไยบ้านเราไหม
ผมก็กินครับแต่ก็ต้อง ล้างให้สะอาดก่อน
เลือก ล้างให้สะอาดก่อน แต่ว่าแถวแถวเนี้ยหลายๆบ้านก็คือถ้าจะกินลำไยก็ มีส่วนหนึ่งที่อยู่ที่บ้าน3 ต้น 5 ต้น แต่ถ้าไอ้พวกที่ทำที่ส่งออกที่ใช้ยาเยอะส่วนมากเขาก็ไม่กินกันใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเรามันมีสารตกค้าง
โอเควันนี้ก็
ครับ
รู้สึกยังไงที่พวกพี่มา
รู้สึกสนุกครับ
ครับ
และได้ความรู้ด้วยครับจากพวกพี่
เดี๋ยววันหลังพี่มา อีกเดี๋ยวพาคนมาเยอะๆมีข้าวเลี้ยงพวกพี่ไหม
ไม่มีครับ
โอ้โหไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ครับ
โอเคขอบคุณมากครับผม
โอเคงั้นกลับแล้วครับไปแล้วเขาไม่เลี้ยงข้าว
คนรักป่า